ผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่ อยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ที่หน้าตลาด
ตลาดในครับตลาด
ตลาดในเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อะไรครับ
ครับชื่อเล็กครับผม
ร้านพี่เล็กนะครับ ปากหม้อนะครับ
ครับ ที่ร้านจะมีสลัดโล
โอ้โห
มีลุยสว้
โอ มีสลัดโลด้วยครับ
น ครับผม มีขนมจีบสาค
มีอะ โอู้ มีหลายอย่าง ครับแต่ไฮไลท์วันนี้เราคือนี่เลยครับ
ขนมปากหม้อครับ
ปากหม้อครับ ปากหม้อเวียดนามเนาะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ เอออันเกิมเลยเนี่ย แซ่บเลย อืมอร่อยเลยครับ
อร่อยครับ อร่อย
ครับทำแป๊บเดียวเนี่ยครับปึ๊บเนี่ยใส่กล่องกล่องนี้เท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ สามสิบบาทครับผม
สามสิบบาทเองนะครับนี่ นี่ครับ ปากหม้อเวียดนาม เดี๋ยวเราจะรอรอดูอีกครับ คือเขาทำแป๊บเดียวนะครับ ขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมาแปดปีแล้วครับ
แปดปีแล้ว
เลือกเลยครับ
เลือกเลยนะครับ
สองกล่องเนาะ
เนี่ยครับมาก็เอฟ
สิบบาทครับผม
ซี ขาประจำก็มาแล้วนะครับ ขายง่ายๆเร็วๆแป๊บเดียวนะครับ
เลือกเลยครับ
ได้ตังค์นะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นปากหม้อนะครับ ถัดจากร้านปากหม้อก็ขาย ปิ้งตับไก่นะครับร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ โอ้สุดยอดเลยทุกอย่างสิบบาทครับ
สาคูยี่สิบเลยครับผม
น่าทานมากนะครับ
ครับสาคูยี่สิบบาทครับใส่รวมกันไหม
ปิ้งไก่
ครับผม
ปิ้งหมู ข้าวเหนียวนะครับ น่าทานมากครับอยู่ตรงร้านหมอยานะครับ
ครับวางไว้เลยครับ ขอบคุณมากครับ
อยู่ตรงทางเข้าทางไฟแดงนะครับ สองร้านเลยติดกันครับมีปากหม้อแล้วก็ ร้านปิ้งปิ้งครับ <laughs> ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ ทุกอย่างสิบบาทครับ โอเคน่าทานมากเลยครับข้าวเหนียวก็มีข้าวสวยก็มีนะครับ เนี่ย ตอนนี้ เอฟ ซี กำลังมาซื้อละ ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้นะครับ ข้าวหยังก็ได้ครับ โอ้ ขายแบบทอนเงินไม่ทันเลยนะครับ อืมสุดยอดเลยครับตลาดไนท์ เมืองสุรินทร์นะครับ สุดยอดของสุดยอดเลยครับ
พี่เอาข้าวเหนียวไหมคะ โอ้ย สามสิบจ้า
นี่เลยครับเสร็จแล้วแป๊บเดียว
ค่ะพี่เอาข้าวเหนียวไหมคะ ยี่สิบจ้า
อืมแป๊บเดียวได้เงินแล้วครับ โอ้มาอีกแล้วครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่เลยครับตลาดไนท์เมืองสุรินทร์ครับแวะมานะครับกับบรรยากาศคึกคักคึกคักนะครับ ทุกค่ำคืนครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่ ให้เกียรติรับชมครับ นี่เลยครับ จะพาเลาะๆมา มีหลายที่ครับ แบตเตอรี่ก็จะหมดครับ อ่าเลาะๆมา น้อยแมลงทอดนะครับแมงตั๊กแตนจิ้งหรีดแมงตับเต่า มีทุกอันทุกแนวนะครับ ตะกแตนครับแมงขี้นูนก็มีครับ แมงขี้นูนใหญ่
แค่เอาอะไรลูก
นี่แหละครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมครับสำหรับ อี พี นี้ขอให้ทุกท่าน อยู่ดีมีแฮงครับคิดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคน นะครับสวัสดีครับ ครับก่อนจะไปก็มาดูบรรยากาศทางด้านหลังตลาดนะครับ ผู้คนก็นั่งทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยนะครับ เนี่ยครับทางด้านหลังก็ยังมีอีก โซนหนึ่งครับที่สามารถ มารับประทานอาหารกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับกับ อี พี นี้นะครับตลาดไนท์เมืองสุรินทร์ ป้าดคนหลายแต่ครับร้านนี้ครับ มาต่อคิวป้าดพี่น้อง ต่อคิวเยอะมากเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับมีโอกาส จะมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ กับบรรยากาศตลาดไนท์เมืองสุรินทร์ครับสวัสดีครับ